สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับสัปดาห์นี้เป็นตอนที่2ที่เราเอาเนื้อหาสาระบนเวทีในหัวข้อจะซื้อจะสร้างบ้านทั้งทีเตรียมพร้อมให้ดีไม่มีเสี่ยงนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือของสินเชื่อบ้านธนาคารกสิกรไทยและเครือของ SCG นะครับสัปดาห์นี้จะมีประเด็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับและเทคนิคการตรวจรับบ้านอย่างมืออาชีพอันนี้พลาดไม่ได้เช่นเดียวกับใครที่จะสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองทำอย่างไรงบไม่บานนะครับและปิดท้ายด้วยเคล็ดลับการขอสินเชื่อบ้านอย่างชาญฉลาดนี่คือไฮไลท์สำคัญที่คุณผู้ชมจะพบได้ในรายการเป็นเงินเป็นทองประจำสัปดาห์นี้ครับ
ก็คงจะเลือกมาเป็นโซนแถวเพลินจิตวิทยุนะครับอโศกแล้วก็สุขุมวิทตอนปลายนะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยทองหล่อเอกมัยนะครับผมเชื่อว่าทิศทางของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจากนี้ไปนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับรูปแบบหลาย ๆ เรื่องนะครับแนะนำเลยนะครับวันนี้ตัดสินใจจะซื้อบ้านช่วยอ่านสัญญานะครับจะซื้อจะขายนะครับกับโครงการให้ดีนะครับว่าเขารับประกันอะไรบ้างนะ
ครับ ครับ จะตรวจสอบบ้านจะตรวจรับบ้านอย่างมืออาชีพต้องตรวจตรงไหนตรวจอะไรบ้างครับ
หัวข้อตรวจสอบบ้านนะครับกับหัวข้อบ้านใหม่เนี่ยจะคล้ายๆกันอยู่นิดนึงก็คือว่า ทางเจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องมีความละเอียดนะครับเป็นคนช่างซักช่างถามช่างเจรจาช่างต่อมีอะไรทั้งนั้นนะฮะ โดยที่ใช้ความรู้ที่เราไม่รู้เนี่ยแหละครับสอบถามผู้รู้นะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือว่าถ้าจะตรวจสอบซื้อบ้านใหม่บ้านโครงการเนี่ยฮะเรามีสิทธิ์ มีความสามารถนะครับที่จะสามารถตรวจสอบโครงการระหว่างก่อสร้างได้นะครับตั้งแต่งานเจาะเสาเข็มจนไปถึงงานติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเลยจนกระทั่งบ้านแล้วเสร็จเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความสามารถของแต่ละท่านว่าจะมีเพื่อนหรือว่ามี คุณพ่อบ้านหรือว่า ญาติๆที่มีความรู้ความสามารถทางช่างบ้างเนี่ยเข้าไปตรวจด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าไปตกใจกับสิ่งที่เจอหน้างานเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมี ลักษณะงานที่เราแทบจะไม่รู้เลยว่าไอ้อย่างนี้มันเรียกว่าอะไรมันทำผิดทำถูกหรือเปล่าผูกเหล็กกันอย่างนี้ได้มาตรฐานหรือเปล่าตรงนี้ไม่ต้องตกใจแล้วก็ต้องไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกนะครับ ในส่วนของโครงการเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า QC เป็น Engineer นะครับก็คือมีความรู้ความสามารถทางด้านโครงสร้างงานก่อสร้างอยู่แล้ว เราต้องมั่นใจตรงนี้ของต้องมั่นใจในส่วนของบุคลากรของทางโครงการอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ในส่วนของโครงการตรงนี้จะมีสถาปนิกวิศวกรออกแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพงานก่อสร้างเนี่ยจะถูกควบคุมโดยวิชาชีพอยู่แล้วนะฮะ
ระหว่างการก่อสร้างถ้าเราจะไปตรวจสอบเนี่ยเราควรจะไปตรวจสอบตรงจุดไหนบ้างเบาๆเนี่ยดูสักกี่จุดดีครับคุณอิฐ
หลักๆจะสัมพันธ์กับทางที่คุณหุยเคยกล่าวไว้ว่า
ครับ
ตัวระบบโครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะครับก็อย่างเช่นในส่วนของบ้านที่เป็นลักษณะบ้าน prefab หรือว่าบ้านโครงสร้างสำเร็จรูป
ครับ
ตรงนี้เราสามารถไปตรวจสอบได้ว่าเขาติดตั้งระหว่างจอยระหว่างตัวรอยต่อของผนังพื้นตรงนี้ เป็นไปตามมาตรฐานเรียบร้อยดีหรือไม่นะครับแต่เน้นในเรื่องของ อย่าไปกังวลว่า
ครับ
ดูแล้วมันดูไม่เรียบร้อยเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย งานตรงนี้ไม่จบที่งานโครงสร้าง
ครับ
จะไปจบที่งาน ปิดผิวหรือว่าจัดเสียมนะครับปูนอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นมาหลังจากติดตั้งงานโครงสร้างไปแล้ว
ครับ ครับเพราะฉะนั้นระหว่างก่อสร้างถ้าเราเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีสักกี่จุดครับคุณหุยพอเสริมหน่อยได้ไหมครับจุดหลักๆ
จริงๆเราดู อาจจะเรียกว่าดูได้ยากนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้อะค่ะ
ครับ ครับ
คือถ้าจะเข้าไปจริงๆเราควรจะมีวิศวกรเข้าไปด้วยคนสำคัญที่ต้องเข้าไปช่วงก่อสร้างควรจะเป็นวิศวกร
ครับ
เข้าไปดูเป็นเพื่อนเราอะค่ะเพราะว่าเขาจะอธิบายได้ว่าอย่างบางคนแบบเห็นเหล็กที่โผล่มาจากเสาขึ้นสนิมจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นข้อดีนะถ้ามันเป็นแค่สนิมผิวอะไรเงี้ยก็จะมีคนคอยอธิบายได้อะไรเงี้ยค่ะ
ตกใจ ครับ ครับเพราะฉะนั้นระหว่างก่อสร้างก็ได้ประมาณหนึ่งแต่ที่สำคัญคือการตรวจรับบ้านหลังก่อสร้างเสร็จใช่ไหมครับอันนี้สำคัญที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้ขยับไปที่การตรวจรับบ้านหลังก่อสร้างนะครับมีกี่จุดแล้วก็ต้องตรวจตรงไหนตรวจอะไรบ้างครับ
ตรงนี้อยากให้ทางเจ้าของบ้านนะครับตั้งเป้าไว้เลยนะครับเอกสารต่างๆที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้เนี่ยนะครับว่าโอเคเซ็นโอนเซ็นรับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บปากกาโยนทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องพกปากกาไปนะครับเพราะว่าพกปากกาไปแต่พกไปทำอย่างอื่น ไม่พกไปเซ็นว่ารับบ้านหลังนี้แล้วนะครับหรือว่าเขามาคะยั้นคะยออะไรให้รับบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่าเพิ่งรับ
อย่าเซ็นรับง่ายๆ
ใช่ครับจนกว่าจะได้ทำตัวเป็น เจ้าละเอียดละออนะครับช่างสังเกตทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วครับเพราะว่าเชื่อว่าบ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราจะครอบครองเพราะฉะนั้น ควรให้ความสำคัญนะครับ ถ้าพูดถึงรายการสำหรับ การตรวจรับบ้านเนี่ยมันจะแยกเป็นหลายๆรายการมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
คืนก่อนที่จะไปตรวจบ้านเนี่ยวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะทำเหมือน checklist ครับว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะ
ครับ
เน้นว่าอาจจะเริ่มจากบริเวณรอบๆบ้านนะครับรอบๆบ้านก็คือสนามรั้วต่างๆผนังที่เรามองเห็นโดยรอบนะครับมองทุกอย่างมองคร่าวๆมองได้ด้วยตาเนี่ยแหละครับว่าอะไรที่มันไม่สวยงามหรือว่าผิดแปลกไปนะครับคอนเซปต์ของตัวเนี้ยที่ควรจะมีก็คือ ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็การติดตั้งวัสดุนะฮะแล้วก็ ท้ายที่สุดเนี่ยความสะอาดนะฮะต้องมีตลอด
ครับ
ประตูรั้วนะครับเปิดเข้าไปเนี่ยก็ดูความมั่นคงแข็งแรงนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆลูกเขาเรียกว่าจุดหมุนต่างๆเนี่ยทำงานดีไหมมีการเอียงล้มของเสารั้วหรือว่าประตูอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
ดูได้ด้วยตาโยกเลยครับโยกดูเลยว่ามันมีความสั่นคลอนมีความไม่แข็งแรงอะไรหรือเปล่าทำเองได้นะครับ
ถ้าคนอื่นเขาเปิดธรรมดาแต่พอเรามาฟังวันนี้แล้วเนี่ยเราต้องเปิดแบบเขย่าใช่ไหมฮะ
ทำนองนั้นได้ครับ
ต้องเขย่าเลยใช่ไหมฮะ
ทำนองนั้นได้ นะครับ
นี่คือประตูรั้วก่อนจุดแรกก่อนเลยตอนเข้าบ้าน
เรื่องของทีนี้รั้วส่วนใหญ่จะเป็นรั้วเหล็กรั้วโครงการนะครับ
ครับ
ก็ดูในเรื่องของความละเอียดของช่างที่ใช้เขาทาสีนะครับว่าสีที่เขาทาเนี่ย ครบไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทางช่างที่จะละเลยก็คือด้านใต้
ครับ
ทีนี้เดินรอบๆตัวบ้านดูนะครับในส่วนของดินที่เขาถมให้เนี่ยครับเขาก็จะ มีโปรโมชั่นบ้างแหละว่าจัดสวนปลูกหญ้าอะไรให้นะครับ
มี
เชื่อไหมครับว่า สมมุติว่าวันนี้เราจะตรวจรับบ้านเมื่อวานนี้เพิ่งปลูกหญ้าอยู่เลยนะครับสำหรับบาง
เสร็จร้อนๆเลย
ครับเพราะฉะนั้นให้คิดในแนวในแง่ร้ายไว้ก่อนทุกอย่างนะครับเป็นตัวร้ายบ้างสำหรับการตรวจรับบ้านนะครับก็คือ
ครับ
ตรงไหนเนี่ยที่มันไม่ได้ระดับหรือว่ามีการซ่อนเร้นในส่วนที่ว่าเอ๊ะมันมีการปิดบังอำพรางอะไรหรือเปล่าเนี่ยให้พยายามเหมือนเป็น ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยพยายามมีสุนัขเคนายไว้มาด้วยยังได้ยิ่งดี
ครับ ให้ตรวจละเอียดเหมือนเราทำแบงค์พันตกแถวสนามหลังบ้านที่เขารับปากว่าจะปลูกหญ้าให้เรา
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วก็ดูให้ละเอียด
ใช่ครับว่าดินมันหายไปยุบไปไหมมีแต่ตัวหญ้ามาปิดไว้หรือเปล่านะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะ
ครับ
บางโครงการเนี่ยถมดินด้วยอิฐอะค่ะ
ถมดินด้วยอิฐ
หรือว่า อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการถมดินแต่เหมือนกับระหว่างก่อสร้างเนี่ยมีเศษปูนเศษอะไรหล่นลงมาที่ดินไม่เคยรื้อออกเลย
ครับ
สงสัยกันไงพอเราอาศัยอยู่กันไปแล้วไม่ต้นไม้ฉันมันไม่โตสักทีเพราะข้างล่างมันมีแต่เศษปูน
มันไม่ถึงดินมันไม่รู้จะเอาสารอาหารจากไหนมา
ใช่ใช่ใช่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่เอาถ้าเนี่ยเอาแบบคุณอิฐเลยอะถ้าสมมติว่าสงสัยตรงนี้เนี่ยรื้อเราดูว่ามันมีอิฐอยู่ข้างล่าง
ให้ดูว่าถมดินจริงๆตามที่บอกไหมหรือว่ามีแต่ดินนิดเดียวแล้วข้างล่างเป็นอิฐทั้งนั้นเลย
ใช่
ถัดมาสำคัญนิดนึงจะเกี่ยวข้องกับงานระบบสุขาภิบาลนะครับระบายน้ำอยากให้ดูในเรื่องของบ่อพักคอนกรีตที่อยู่รอบๆบ้านนะครับ
ครับ บ่ออะไรนะครับ
บ่อพักคอนกรีต
บ่อพักคอนกรีต
บ่อตัวนี้จะเป็นบ่อรับน้ำส่งต่อท่อคอนกรีตที่อยู่ใต้ดินเนี่ย
ครับ
ไปยังถนนสาธารณะของโครงการนะครับแต่ละจุดช่วงสักประมาณ6 เมตรของระยะของบ่อพวกนี้ครับ
ครับ
จะมีบ่อคอนกรีตที่สามารถเปิดฝาได้
ครับ
ตอนนี้เราเปิดเลยนะครับดูว่า มีเศษปูนเศษอิฐเศษหินเศษดินโคลนอะไรเนี่ยอยู่ไหม
ครับ
ถ้ามีก็แจ้งเขาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยระหว่างที่เราใช้งาน
มันจะอุดตันเร็ว
อุดตันใช่ครับ
ท่อนี้ต้องดูด้วย
ใช่ครับ
ควรจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ก็ใส่ถุงมือหน่อยละกัน
นี่ยังอยู่รอบบ้านอยู่เลยนะ นี่ยังอยู่รอบบ้านอยู่เลยนะ
อยู่รอบบ้านอยู่ครับอยู่รอบบ้านอยู่
ครับ เข้าบ้านยังฮะ
เดี๋ยวผมขอเน้นในเรื่องของผนังนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
ผนังเนี่ยในเรื่องของ เราหลักๆเราจะเห็นเรื่องของสีนะครับ ไม่ต้องตกใจถ้าสมมุติว่ากรณีที่ว่าเกิดเห็นรอยร้าวที่ผนังนะครับส่วนใหญ่จะแก้ไขที่งานสีก็เรียกช่างสีมานะครับแต่ว่าวิธีการแก้ไขของเขาเนี่ยไม่ใช่ทาสี เอาสีทับหน้ามาทาใหม่นะครับเขาจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เขาจะสกัดเนื้อผิวบางส่วนออกนะครับแล้วเติมวัสดุที่ว่าใช้สำหรับซ่อมผิวผนังตรงนี้นะครับจะเป็นการซ่อมลักษณะถาวรมากกว่า
ครับ
แทนที่จะใช้สีโป๊ปิดอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นให้ซ่อมซะ
ใช่ครับแจ้ง
ถ้าจะให้ดีเนี่ยดูว่าเขากระเทาะผิวบางส่วนออกไหมเอาวัสดุบางอย่างเนี่ยฉาบเข้าไปแล้วค่อยทาสีนี่จะเป็นการทำแบบปานีตหน่อย
เขา ครับ
ก็เอาแบบพวกโพสต์อิทอะไรเงี้ยติดไปก็ได้ค่ะแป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 ะให้ทั่วเลยค่ะ
ครับ ไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เล้าลึกไปข้างในใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่เราใช้จริงๆเราตรวจสอบได้ถ้าเกิดว่าปูนฉาบมันกลวงเราใช้พวกเหรียญบาทอะไรเงี้ยเคาะๆเราจะฟังออกว่าเสียงมันจะแบบเหมือนมันจะพร้อมที่จะหลุดออกมาหรือว่าเสียงมันจะแน่นๆ
เสียงมันจะเป็นจังหวะเหรอครับมันจะเป็นจังหวะยังไงครับ
มันจะเสียงมันจะกลวงๆอะค่ะมันจะไม่แน่น
อ๋อ
จะไม่แน่นฟังออก
ถ้าเกิดเคาะแล้วเสียงแน่นๆเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไร
ถ้าเคาะแล้วเสียงกวงๆเนี่ยมีปัญหาแน่
มันแปลว่าปูนฉาบร่อนถ้าอย่างเงี้ยการแก้ไขก็จะต้องฉาบปูนใหม่
อ๋อ
คุณผู้ชมครับคงทราบบ้างแล้วว่าอะไรคือเคล็ดลับและเทคนิคในการตรวจรับบ้านอย่างมืออาชีพ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีทริปดีๆมาฝากกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหลักในการเลือกซื้อคอนโดมิเนียมครับ
การซื้อคอนโดเนี่ยนะฮะมันถ้ามีความจำเป็น เร่งด่วนก็ต้องซื้อคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วโอนได้ทันทีแต่ถ้า ไม่จำเป็นต้องอยู่ขนาดนี้และสามารถรอได้รอไปได้ปี2ปี3ปีก็ต้องดูว่าประมาณการว่าคอนโดที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่บางทีใช้เวลาก่อสร้างอย่างน้อย2ปีก็มีถ้าตึกสูงแต่ถ้าเป็นโครงการที่ไม่สูงมากนักเนี่ยอาจใช้เวลาก่อสร้างไม่ถึง1ปีเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราวางแผนจะเข้าอยู่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าคอนโดเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยสมาคมหลักด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จะจัดมหกรรมบ้านและคอนโด2ครั้งแล้วเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยการซื้อขายมันก็จะสามารถดูได้ง่ายกว่าบ้านแนวราบเพราะว่ามาตรฐานของคอนโดเนี่ยในแต่ละห้องในโครงการเดียวกันเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันจะแตกต่างกันเฉพาะขนาดพื้นที่เท่านั้นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูชื่อเสียงผู้ประกอบการด้วย ดูทำเลว่าเดินทางสะดวกไหมเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบบริการของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ ต้องดูโครงการที่ไม่มีการเก็งกำไรมากเกินไปเพราะถ้าหากโครงการใดมีการเก็งกำไรมากเกินไปถึงเวลาอยู่จริงเนี่ยมันจะหลงเหรงไม่ค่อยมีคนอยู่นั้นเนี่ย โครงการที่ดีก็คือว่าเวลาอยู่จริงเนี่ยควรจะมีคนอยู่อาศัยที่ไม่หลงเหรงเพราะถ้ามันหลงเหรงจะเก็บค่าส่วนกลางก็ยากนะเพราะเก็บค่าส่วนกลางยากเนี่ยการดูแลรักษาส่วนกลางก็จะบกพร่องตามไปด้วยงั้นก็ควรจะดูโครงการที่ คนซื้อเพื่ออยู่จริงเป็นหลักใหญ่นะอาจจะไม่อยู่เต็ม 100% ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยๆต้องมีคนอยู่สัก 70-80% ขึ้นไป